แน่นมาก
คิกสุเขา100 โลไง เขาจะ100 โล รีวิวกระสอบนี้ขอไข่66ค่ะพี่รีวิวกระสอบนี้ขอไข่16ค่ะ ขอไข่66นะคะ ส่วนกระสอบใหม่ K45H K45H นะคะรีวิวเหลือ 6,200 ค่ะ
โอ้วันนี้รีวิวเราลดลูกก็300เลยเนี่ย
ใช่ใช่วันนี้วันหยุดจัดไปใครมาดูก็ลดให้
โปรโมชั่นเลยลูกค้า
วันนี้วันหยุดวันนี้วันหยุด ใครมาดูเราลดให้ ถือว่าแบบ ชดเชยค่าส่งประมาณนั้นนะคะชดเชยค่าส่ง มาจ้ะ ใครจะรับกระสอบนี้นะคะลูกค้าทักลิงก์หน้าโปรไฟล์นะ
กิสุได้น้ำหนักนะลูกค้านี่
ได้น้ำหนักเขาจะได้น้ำหนัก เขา100 โล จำนวนตัวเขาจะเยอะของคิกสุเขาจะได้200ตัวดิกกี้มาแล้วอ่ะไม่ทันไรอ่ะ
กี่คอซิป
ดิกกี้มาแล้วอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอดูดิมีอะไรบ้าง
ดิกกี้มา MLB ก็มา
MLB มาโหพี่ดำพลาดนี้เลยพี่ดำพลาดนี้เลย
อาดิดาสมา
พลาดก่อน
ดาร์ด
Adidas มาโห MLB มา
อาดิดาส MLB ดิกกี้
โอ้ย
ปึ๊บ ที่เปิดสุด
อยากลุ้นกับเขาเหมือนกันนะเนี่ย คิกสูตร 045H ลูกค้าโอ้ยนี่แบรนด์เกาหลี แบรนด์เกาหลี
Made in Korea ตัวใหญ่ๆ
โอ้ยตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากสู โอ้ยไนกี้โอ้ขอไข่66พี่กระสอบนี้ ใครจะรับพิมพ์ได้เลยนะ
นี่ไอ้ที่ลูกค้าก็ถามมากระดุม3 เม็ด
อ๋อนี่ไงกระดุม3 เม็ด โอ้ยดูดิสวยอ่ะ
ถึงจะตัวเล็กแต่ก็รีวายอยู่
โอ้ยรีวาย
เดินออกแล้วนะเนี่ย
นั่นน่ะดิแบรนด์ออกเยอะอยู่นะ
นี่ซูพรีมอะ
สุปรี
สุพรีมอ่ะเอา ดูเอานี่ดูปากเอา นี่กระสอบใหม่ K45H พี่
ซูพรีมแล้วก็ฟิลล่าเอา
ล่า
คิกสู 045H เป็นกระสอบเกรด A จ้ะพี่ กระสอบเกรด A ค่ะ กระสอบนี้รีวิวขอไข่ 66 ค่ะพี่
จอแดน
กางเกงขายาวไม่ได้รีวิวค่ะพี่ไลฟ์นี้เป็นสเวตเตอร์คอกลมค่ะ
นี่
วาย
ฟอนต์สวยอ่ะ
จีอ
วาย
ตอนนี้อาดิดาสดิกี้ไนกี้ ดี
แบรนด์เยอะ
ดีอะไรนะ จอแดนฟิลล่ามาแล้ว
จอแดนฟิลล่าแบรนด์เต็มมากดูตัวใหญ่ด้วย
เอาไนกี้ก็ ไนกี้
ไนกี้อีกแล้ว ขอไข่66กระสอบนี้นะคะแล้วก็กระสอบใหม่ K45H ไม้อีกแล้วน่ารัก
ดูตะกี้นะก่อน
โอ้ย สวยอ่ะ
สวยมาก
นั่นน่ะอีกตัวหนึ่งอ่ะ
อันนั้นสวยเลยนี่สวยอีกเนี่ย
นะ
นี่ดูตัวใหญ่ๆลูกค้า เดี๋ยวลวง
พิมพ์มาได้เลยพี่ใครจะรับกระสอบนี้พิมพ์ได้เลยพี่ใครจะรับกระสอบใหม่พี่รีบแจ้ง
โบโลก็มาเนี่ย
โปโล Ralph and Lauren เริ่มบอกลูกค้า
แบนเพียบเลย
ว่า ตู้เดือนธันวาเป็นต้นไปสเวตเตอร์คอกลมสเวตเตอร์ hood
โอ้ไนกี้ก็
ไนกี้จะมีมาน้อยมากนะพี่ อันนี้เป็นงานล็อตที่เราลงตู้เมื่อวันไหนวะ
เมื่อวัน
กลางสัปดาห์
ใช่
กลางสัปดาห์
กันวันไหนวะ
ดูฟอนต์
เป็นตู้ล็อตใหม่ที่เพิ่งลงที่เพิ่งโพสต์หน้า Facebook เลยอ่ะพี่เมื่อกลางสัปดาห์นี้วันอะไรอ่ะวันพุธหรือวันพฤหัสอ่ะ
ดูตัวดิตัวใหญ่อะ
พี่จำไม่ได้เพราะว่า
เพิ่ง ลงไปเมื่อวันไหนวันจันทร์นะ
พี่จำไม่ได้เพราะว่าวีคนั้นเราลง3รอบ
ใช่นะวันจันทร์นั่นแหละ
คิกสุเป็นตู้ล็อตใหม่ที่เพิ่งลงสัปดาห์นี้พี่สัปดาห์นี้เลย
วันจันทร์ วันจันทร์
วันจันทร์วันอังคารนี้แหละพี่จำไม่ได้ละ
นั่นแหละประมาณ 2 วันนี้แหละ
เพิ่งลงเลยพี่ เท่าไหร่40หรือ50ลูกอ่ะตู้เนี้ย มีเหลืออยู่ประมาณสัก
ล่วงพิมพ์ล่วง
เท่าไหร่วะแถวละ5 2แถวใช่ไหมมีเหลืออยู่ประมาณ10กระสอบแล้วค่ะพี่
Discovery
Discovery รีวิวขอไข่66พี่กระสอบใหม่ K45H ค่ะทักสีฟ้ามาได้เลยพี่ใครจะรับกระสอบนี้พี่พิมพ์ได้เลยนะ
คอซิฟก่อนตัวแรก
แบนฉ่ำมากเลยอ่ะเรายกได้แล้วไหม
ไปดีครับพี่
Discovery งานปักข้างหลัง ตัวใหญ่
ของคิกสุนี่ไม่ต้องถ่ายรูปแล้วพี่ดำเพราะว่าเรา
ดูตัวใหญ่มากลูกค้าดู
นี่ งานปักตัวใหญ่
ถ่ายรูปเยอะแล้วอ่ะอุ้ยโทรดูคอซิปล่วงลงไปข้างล่าง
คอซิปแน่ตัวนี้เป็นไงติดซิปก่อนติดซิปก่อนมันจะได้ดูสวยนี่
คอซิปอ่ะล่วงไปด้านล่าง
นี่
คอซิป
ตัวใหญ่
โอ้นี่พี่ฟิล์มดูล่วงลงไปด้านล่าง
อาดิดาส
โอ้โห
ไม่
อาดิดาส
ช้ำเลยค่ะช้ำเลยค่ะ
ต่อด้วย คอซิป
คอซิปอีกแล้ว
นี่ปัก
กระสอบใหม่ K45H พี่ K45H
ฟอนต์ตัวใหญ่
พี่ดูตัวใหญ่มากผ้าสด ผ้าสดนะคะ
ตอนนี้ทู
พี่ดูคอเสื้อนะ
ตอนนี้ทูน
ไซส์ L นะคะตัวนี้ยี่ห้ออะไรวะเอา Giordano นะเนี่ยพี่ Giordano นะ ฟอนต์เต็มที่ แขนต่างๆนะคะ
นี
ส่วนของผ้าพี่ดูได้เลยโอ้
่ แบรนด์กีฬา
ย
ครุบ
อืม
พี่ว่า
ตัวใหญ่มาก
พี่ดำพี่ขอแยกแบบนี้ค่ะพี่
นี่ดูป้ายนี้ป้ายที่มันเป็นโลโก้อะไรเลยวะเนี่ย
โอ้ย University อันนี้มันต้องขายได้ราคาแน่
แยกแบรนด์ก็ได้สิ
มันต้องขายได้แน่เลยอ่ะ ลายมันสวยจังเลยตัวใหญ่มากเลยพี่
แบรนด์ลายสวยๆก็เยอะ
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้ อะไว้ไหน
เอาดิ แยกแยก
ผ้าหนาสีสด
นี่ผ้าใหม่อยู่นะใหม่อยู่ นี่ก็จิออดาโน่นะ สดมากเลยอ่ะ ผ้าสดมากค่ะพี่มีว่างอยู่ประมาณ10กระสอบแล้วนะคะรายการนี้คิกสุ 045H หรือลูกค้าบางท่านเรียกทานตะวันเกาหลีนะคะ มีว่างอยู่ประมาณสัก10กระสอบแล้วสำหรับกระสอบใหม่นะคะที่
นี่การ์ตูน
เฮ้ยสวยขอทำคู่กันตรงกระเป๋า
ตัวใหญ่นะลูกค้า
Pink Panther
เนี่ย
เฮ้ย
เบสบอล
เบสบอลก็มา
ไนกี้
ไนกี้ก็มี
ใบใหญ่ลูกค้าใบใหญ่
ก๊อฟก็สวยนะดูคอปเรียบๆยังสวยเลยอ่ะ
นี่ สวยมาก
นี่ป้ายของเขานะป้ายเขานะ กระสอบนี้ใครจะรับพิมพ์เลยนะคะพิมพ์ได้เลย จัดเต็มโปโล
โบโล
ตัวใหญ่นะเนี่ย
มิกกี้เมาส์
มิกกี้เมาส์นี่ Made in Korea Made in Korea
ต่อด้วยยิ้มยิ้มนี่ตัวใหญ่มากลูกค้า
ไม่ สวยมาก
โอ้โห จัดเต็มมากเลยพี่ เด็ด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 
อาดิดาส
อาดิดาส
ผ้าสวยอ่ะ
ต่อด้วยไนกี้ ใบใหญ่นะลูกค้าใบใหญ่
ดูดิงานถือว่าโอเคอยู่นะ
สวยเลย
ทรงตัวใหญ่นะลูกค้ารอบนี้
ทรงตัวใหญ่อยู่
ตัวนี้
พิกสุ
จีออร์ดาโน
โอ้โหดูลายดิคอนตัวซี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 
คอนอะไรนะ
ตัวซีก็มา
ใช่นี่ลูกค้า
ตัวซี
ตัวซี เต็ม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 
แบรนด์อะไรมาแล้ว
ใครชอบกระสอบนี้จัดไปเลยพี่ใครชอบกระสอบนี้จัดไปเลย
เฮ้ยเป็ดเป็ด
แบรนด์เยอะอยู่อ่ะโอ้ดูดิแบรนด์เยอะแบรนด์เยอะมากตัวใหญ่อ่ะ ตัวใหญ่มากๆเลย
นี่ลูกค้าดูตัวนี้ก่อนตัวใหญ่มาก
กรี แน่นๆ
นี่ตัวซีตัวซีการ์ตูนเหม
สองตัวแล้ว
อุ้ยโปโลมาอีกแล้วอ่ะ
เอา คอกระดุม3 เม็ดก่อน สวยมากลูกค้า นี่
ถือว่าแบรนด์ออกดีนะ
สวยสวย
ตัวซีลูกค้า
แบรนด์ออกดีนะ
สวยมากเลย
เนี่ย อันนี้วัยรุ่นชอบมากเลยค่ะ ถามหาเยอะมากเลย บอกว่ามีเป็นอะไรนะ เป็นคอซิปล้วนไหมอะไรอย่างเงี้ย
Supreme
ไม่สวยมากตัวใหญ่ๆ
แล้วก็ รีวาย
เอ้ย
มาไม่หยุด
แบรนด์ออกดีลูกค้า
ต่อด้วย
แบรนด์ออกดี
ฟิลล่านี่ฟิลล่าสีสด โลโก้อยู่นี่โลโก้
ฉ่ำมาก
GU
MLB
ใครจะรับก็จัดไปนะพี่นะกระสอบนี้ใครจะรับจัดไปเลย
เด็กเก้คอเซ็ต
เฮ้ยอันนี้น้องสวยอ่ะ
ฟอนต์
อันนี้น้องสวยอ่ะพี่น้องสวยอ่ะน้องเป็น crop อ่ะเป็นน้อง crop แบบน่ารักมากเลยอ่ะดูดิ
นี่
โอ้โห
นี่เรียบๆแต่ตัวใหญ่มากตัวนี้
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ยิ้มยิ้ม
โอ้ยเธออยู่ข้างล่างดูดิ crop โคตรสวยอ่ะ crop ปักอ่ะ
งานปักป๊อป
พี่มาอีก ตัวนี้ป้ายคิกสุค่ะพี่หรือลูกค้าเรียกทานตะวันเกาหลีค่ะ ป้ายคิกสุค่ะ
หาเชอรี่ดีกว่าพี่
เราไม่ได้ลุ้นเชอรี่กันเลยเนี่ยวันนี้ เราเจอเชอรี่ไหมเนี่ย
นี่ตัวใหญ่ๆหนา
เนี่ยผ้าหนาตัวใหญ่มากเลยอ่ะดูดิ ล็อตใหม่พี่งานทำใหม่
นี่
ไนกี้
ฉ่ำไป ล็อตใหม่ทำใหม่พี่
ติดมือขึ้นมา
เอ๋ยผ้าดีด้วยนะผ้าดีด้วย
ไนกี้
ไนกี้จอแดน
วินเทจจ๋า ติดมือขึ้น
อุ้ยได้คอซิปอ่ะคอซิปอีกแล้วอ่ะ
รอบนี้ตัวใหญ่นะ
ใช่ใช่ตัวใหญ่
นี่คอทิปสวยอะ
ตัวใหญ่ ขอไข่66ค่ะพี่พิมพ์ได้เลยโอ้ยปัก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 
แชมเปี้ยน
โอ้
นี่
ใหญ่มาก
บักกะลุ
บักกะลูค่ะตัวใหญ่ เคสวิตเนี่ยดูดิ
สวิต
ใช่ค่ะ ป้ายคลิกสู่เขาจะน้ำหนัก100 โลพี่จะได้100 โลจำนวนก็จะได้เยอะค่ะ200 ตัว200 ตัวบวก ส่วนใหญ่ที่เปิดก็200 บวกหมดเลยพี่
งานฝาก
ได้เยอะสุดก็220 ตัวพี่ที่เคยเปิดนะ ของเกาหลี ป้ายคลิกสู่จะเป็นป้ายเดียวเลยพี่ที่ น้ำหนักเขา100 โลค่ะ ถ้าเป็นป้ายอื่นโลโก้อื่นเขาจะน้ำหนัก80 โลค่ะพี่
ปึ๊บ ติดมือขึ้นมา
วันนั้นที่เรากระสอบนี้อะไร Lightwork ใช่ไหม ลูกค้าเห็นปุ๊บก็เอาทันทีเลยอะ
ไลท์เวิร์ก
Lightwork อะ
MLB
อุ้ยเรียบหรูตัวใหญ่ตัวใหญ่จัดเต็ม
สกรีนสวยๆ
Star Wars Star Wars พี่ เฟรม
Star Wars
เราเปิดขนาดนี้คิดว่าเราเจอเชอรี่ไหมสักกระสอบหนึ่งอะ
ต้องมีแหละ
มันต้องมีบ้างแล้ว เราเปิด
นี่
PY 3กระสอบติดยังเจอเชอรี่ทั้ง3กระสอบเลย
นี่ครับ น่ารักน่ารัก
อุ้ยพี่ดำสวย
มาเวล
สีสดพี่รอบนี้งานสีสดเลยค่ะ งานรอบนี้สีสดตัวใหญ่พี่เนี่ยดูพี่ดูปักในเนื้อผ้านะเนี่ย
อันนี้ปัก
ปักสวยมากนะพี่
อันนี้คือวินเทจแล้ว
คือ ใช่อันนี้เป็นลายปักวินเทจ ได้พวกลายปักนะคะ งาน สกรีนนะคะ งานฟอนต์นะ ก็ถือว่าออกเหมือนกัน
ครับ
กับ
นี่แบรนด์กีฬานะเนี่ย
หลายๆป้ายนะคะ ที่เราเปิด โยนิก
หยุด
ยูนิค จับไว้
นี่ตัวใหญ่
ต่างกันแค่ว่าคลิกสุเขาจะได้น้ำหนัก100 โลพี่ คลิกสุเขาได้100 โล ไนกี้อีกแล้ว ไนกี้นี้ลายเยอะนะ
ไนกี้ ตัวใหญ่นะลูกค้าตัวนี้ใบใหญ่ด้วย
ตัวใหญ่ ป้ายแท้ค่ะป้ายใหญ่ ใครชอบป้ายไหนโลโก้ไหนนะคะรีบพิมพ์รหัส CF มาได้เลยค่ะพี่ใครอยากได้กระสอบใหม่พิมพ์รหัส CF กระสอบใหม่ได้เลยนะ นี่พี่ฟิล์มปักอย่างสวยนะ
อืม
แม่ดูดิสีโค้งยังตัวใหญ่เลยอะดูดิ
สีสด
นี่ Under เฮ้ยพี่เพิ่งเคยเจอสเวตเตอร์ Under ว่ะ ผ้าหนามากเลยอะ
โอ้
อันนี้ยังไม่เคยเจอไอ้
อันเดอร์
เดอะน็อตนี่ยังไม่เคยเจอเลยสเวตเตอร์เนี่ย มันบอกราคาสูงมากเดอะน็อต
เนี่ยไม่เคยเจออ่ะ โอ้ ผ้าดีอ่ะไม่ขุยนะไม่ขุยไม่เก่านะ เนี่ยเห็นไหมคะ นี่เป็นล็อตใหม่ล่าสุดเลยค่ะ ไม่คุยไม่เก่านะพี่
เดอะน็อตลูกค้ามาหน้าร้านเปิดป้ายขี้สูนะบอกได้เจอตัวน็อตตัวหนึ่งขายไป2,000กว่าบาท
โอ้ยดีใจ
เราไม่เคยเจอเลยเดอะน็อตเนี่ย
ไม่เคยเจอเลยนะ
ราคาสูงเหมือนกันตัวนั้น
อยากดูดิเป็นแชมเปี้ยนผ้าก็สวยนะ
นี่ลายปัก
ไนกี้อีกแล้วอ่ะไนกี้เยอะมากเลย
มิกกี้เมาส์
ไนกี้ผ่านตรงไหมเนี่ย คือแบบว่าความที่ไนกี้ออกเยอะจัด สีพื้นก็สวยอยู่สีพื้นก็สวยอยู่
พื้นตัวใหญ่
นึกว่ามาดีแม่งไม่ใช่
มาดิมาก็
กรี๊ดเลยอ่ะไม่เจอนานแล้วอ่ะ
เจอแค่รอบเดียวเอง
ว้ายสวย เออมาดิเราเจอรอบเดียวนะ
เจอรอบเดียว
โอ้ยตัวนี้ก็ใช้ได้ผ้าสวยเลย โอ้แชมเปี้ยนใหม่อ่ะ
แชมเปี้ยน ปากมินิมอล
เนี่ยดูด้านล่างดิยังออกแบบต่อเนื่องเลยอ่ะ เนี่ย ด้านล่างเนี่ยดูดิคือปักฟอนต์ทุกอย่างก็คือแบบอุ้ยตัวนี้สวยอีกแล้วเธอ
ปั๊มนูน
ลายน่ารัก
งานสกรีน
รีบไปเอาขึ้นไปก่อน อะไรอ่ะ
เรียบๆเลยใหญ่
แชมเปี้ยน
แชมเปี้ยนแชมเปี้ยน ขนาดสีพื้นยังออกตัวใหญ่เลยอ่ะ โอ้ดูดิ
สวยมาก
สีพื้นผ้าใหม่มากเลยอ่ะ ผ้าถือว่า ยังใหม่อยู่ค่ะพี่ คอซิปก็ได้ค่ะหนึ่งคอซิปเนี่ย คอซิป
อันนี้ไม่ต้องบอกเลยเบนเลย
ฟิลล่า
พอซิป
ลูกค้าที่ต้องการกระสอบใหม่แจ้งแอดมินได้เลยนะคะพิมพ์รหัส CF ได้เลยนะ มีลูกค้าอยากเอา MSM กระสอบใหม่นะฮูดกระสอบใหม่นะคะพี่พิมพ์มาได้เลยพี่ใครไม่เอารีวิวไม่เป็นไรจัดกระสอบใหม่ได้เลยพี่ไม่มีปัญหานะคะเรามาเปิดเพื่อให้ลูกค้าได้เห็นได้ดูงานในกระสอบกันนะ
พูม่า
พูม่าค่ะ
ใบใหญ่ใบใหญ่
ว่างานในกระสอบออกแบบไหนยังไงนะคะพี่นะ เยอะนะอันนี้200นะ
เยอะเยอะ
เขาจะได้แบบน้ำหนัก ร้านปิด5 โมงวันนี้วันอาทิตย์วันนี้วันอาทิตย์เราปิด4:30พี่ วันอาทิตย์ปิด4:30ค่ะวันอาทิตย์จะเปิด10 โมงถึง4:30ค่ะ
งานปักมินิมอล
แต่ลายไฟเมื่อกี้สวยอ่ะ
สวย
ไอ้ป้าย
แต่รีวิว MSM สวยนะผ้าหนาเยอะ
ผ้าหนาใช่ สวย
นี่ แชมเปี้ยนปัก เห็นชัดแจ๋วเลยไปปัก
กระสอบนี้ใครจะรับขอไข่66นะคะขอไข่66นะ ใครรับกระสอบนี้ขอไข่66นะคะ
บายขอไข่หก
กระสอบใหม่ M กระสอบใหม่ K45H ค่ะพี่ กระสอบใหม่ K45H ค่ะมา ไปเดี๋ยวเราไปป้ายบิวกัน